วันนี้นะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณนะ มาเช็คพลังงานกันนะคะ นี่อาจจะเป็นคำตอบที่คุณรออยู่ก็ได้นะคะ เปิดใจรับฟังนะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะ มีขอเช็คพลังงานนะคะ ว่าคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะอ่า โอ้โห The Hangman ขึ้น พลังงานของการรอคอยนะคะ พลังงานของคนที่นะคะ ตอนนี้นะ มีความคิดความเครียด ความวิตกกังวลนะ บางคนแบบคิดลบคิดเยอะคิดมาก มีใครเป็นไหมคะ บางคนมีอาการแบบตอนนี้นะคะ ปวดหัวปวดขาอยู่นะคะ พลังงานใบนี้นะคะ คุณกำลังรอคอยอะไรสักอย่าง หรือกำลังพยายามอดทนอะไรสักอย่าง อ่ะ มาเช็คพลังงานว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขึ้นพลังงานใบนี้นะคะ แนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เจริญจิตตภาวนานะ จะดีขึ้นนะคะ คุณจะเห็นเส้นทาง คุณจะเห็นเขาเรียกนะ ทางออกของปัญหานะคะ บางคนต้องสร้างบุญสร้างกุศลนะ ขึ้นไพ่ใบนี้มานะคะ อ่ะ ตอนนี้มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้วิตกกังวลนะ อ่ะ ขอเช็คพลังงานหลังจากนี้นะคะ ว่าคนที่มาเจอคลิปนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรรออยู่ไหมนะคะ โอ้ มีค่ะนะคะ ครูบาอาจารย์ขึ้นมาเลยนะคะ พลังงานของคนที่บอกเลยว่าคุณนะคะ มีครูบาอาจารย์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ บางคนนะคะ นับถือปู่ฤาษี มีใครเป็นไหมสายปู่ฤาษีนะคะ บางคนนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ด้วยซ้ำนะคะ พลังงานใบนี้บอกว่าคุณจะมีอ่าเส้นทาง คุณจะมีหนทาง คุณจะมีทางออกนะคะ คุณเห็นไหมนะคะ พลังงานของผู้นำทางค่ะ พลังงานของครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่มี่บอกว่านะ พลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้แนะนำให้สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ปฏิบัติธรรมก็ยิ่งดีนะคะ เจริญจิตตภาวนานะ สร้างบุญสร้างกุศลเนี่ยคุณจะมีนะคะ อย่างที่บอกว่าครูบาอาจารย์คอยชี้ทางคอยนำทางนะคะ หรือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ จะเป็นผู้ที่นำทางตัวเองนะ กลับเข้ามาหาตัวเองค่ะ พลังงานใบนี้นะคะ บอกว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องปลีกวิเวกแล้ว ถึงเวลาที่คุณจะต้องกลับเข้ามาหาตัวเองแล้วนะคะ นั่งสมาธิอยู่กับตัวเองนะคะ หรือว่าหาเวลาไปปฏิบัติธรรมนะ ครูบาอาจารย์ขึ้นมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะคะ จะมีทางออก มีแน่นอนค่ะ เชื่อมี่เลยนะคะ คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คุณน่ะนะ มีของ มีครูบาอาจารย์อยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่บางครั้งนะคะ ด้วยความที่หลายๆเรื่องหลายๆราวในชีวิตนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราคิดไม่ออกนะน่ะ เห็นไหมคนที่ได้ The Hangman นะคะ คิดปวดหัวคิดไม่ออก หาทางออกยังไม่เจอนะคะ อ่ะ เนี่ยแหละ เธอ อ่ะ <laughs> คุณจะมีนะคะ คนเข้ามาช่วยเหลือ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มี อ่า อ่า ผู้ใหญ่เมตตาแล้วกันนะคะ หรือคุณสามารถไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือครูบาอาจารย์คนที่คุณนับถือก็ได้นะคะ จะมีคนช่วยเหลือค่ะ จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะ อ่ะ พลังงานใบต่อไปค่ะ ว้าว คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ โอ้โห ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ กงล้อแห่งโชคชะตา สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นนะคะ บอกเลยอย่างที่ไพ่บอกค่ะ ถ้าวันนี้หาทางออกไม่เจอกลับมาอยู่ที่ตัวเองนั่งสมาธิสวดมนต์ภาวนา ฐานบุญฐานบารมีของคุณจะหนุนนำให้ดวงชะตาของคุณนะคะ ดีขึ้นนี่บอกเลยค่ะว่าไพ่ของคุณนะคะอ่าชีวิตของคุณจะดีนะคะ จะดีขึ้นมากๆ จะดีขึ้นตามลำดับตามฐานบุญฐานบารมีของคุณนะคะ พลังงานใบนี้นะคะ ยังจะบอกว่าคุณอาจจะมีโชคใหญ่หล่นทับ มีส้มหล่นนะคะ อาจจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ มีโชคมีลาภมีความโชคดีไพ่ใบนี้บอกเลยค่ะ คุณจะมีความโชคดี เรื่องใดเรื่องหนึ่งแน่นอนนะคะ เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยนะคะ พลังงานนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สามสิบ วัน คุณจะมีโอกาสได้รับเงินก้อนโตเงินก้อนใหญ่หรือความโชคดีเข้ามาค่ะ มีข่าวดีเข้ามาค่ะ และชีวิตของคุณกำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นอ่ะขอดูพลังงานอีกสักหนึ่งใบนะคะ โอ้โห แบบพลังงานดีมากค่ะอ่ะขึ้นมาสองใบเลย คุณจะมีคนช่วยคุณจะมีข่าวดีนะคะ เรื่องราวดีๆข่าวดีกำลังจะเข้ามาหาคุณพลังงานของใบนี้การเดินทางก็ดีค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นการเดินทางเหมือนกันนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางทั่วประเทศหรืออ่าทั่วโลกเลยนะคะ แล้วพลังงานใบนี้นะคะบ่งบอกถึงคนที่มาเจอคลิปนี้มีโอกาสเดินทางนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือบางคนมีสายเปย์แล้วเนี่ยนะคะ บางคนมีผู้ใหญ่ให้อ่าอ่าอุปถัมภ์นะคะ มีขอขอความช่วยเหลือนะคะพลังงานของคนที่มาเจอคลิปนี้มีบอกเลย คุณจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้นะ ลบความคิดของคุณออกไปก่อนในพลังงานลบๆ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณคิดลบมากๆนะ มีรู้สึกว่าคุณคิดลบ คุณคิดไปในทิศทางที่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เปลี่ยนความคิดความคิดของเราสำคัญมากๆนะ คิดแบบไหนได้แบบนั้นเลยนะคะ คิดแบบไหนได้แบบนั้นเลย ทุกอย่างจะเป็นอย่างที่คุณคิดค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ดวงของคุณกำลังจะดีขึ้น ขอให้คุณเชื่อ เชื่อในตัวเองให้มากๆนะคะหนึ่งเลยคือเชื่อมั่นในตัวเองว่าชีวิตเรากำลังจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น สอง ถ้าหากคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางครูบาอาจารย์นำทาง คุณแค่กลับเข้ามาเชื่อมโยงกับตัวเอง เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่คุณเคารพบูชาค่ะ เดี๋ยวคุณจะเจอทางออก คุณจะมีสิ่งอัศจรรย์ปาฏิหาริย์เข้ามาภายใน สามสิบ วันนี้นะคะ เซฟคลิปนี้เก็บไว้เลยนะคะ แล้วคุณมาดูกันว่าภายใน สามสิบ วัน คุณดูเลยว่าคุณมีความโชคดีอะไร แล้วมาเม้นบอกมี่ด้วยนะคะ ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้โชคดีค่ะ ครูบาอาจารย์นะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้โชคดีค่ะ